ของหายากนะครับ คันนี้ Vios 1.5S ตัวท็อปสุดนะฮะหายากมากๆนะคันนี้ไมล์99,000 โลนะครับ กุญแจเป็น keyless ปุ่ม push start เรียบร้อยแล้ว ใหม่เอี่ยมเลยคันนี้ All New Yaris a t i v นะครับ ปี 22 ไมล์20,000 เอง คันนี้ไฮไลท์สุดเลยครับ Vios 1.5 Mid ปี 19.20 เลขไมล์แค่ 13,000 โล อยากได้แบบแต่งๆ จัดทรงมาหน่อยก็มีให้เลือกซื้อเหมือนกัน Yaris ก็มีให้ดูนะครับ คลิปนี้ คันนี้ไมล์แค่ 30,000 เท่านั้น นี่ คันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สีแดงเจ็บๆ Yaris 1.2 Mid ปี 20 ไมล์30,000 ชุดแต่งเดิมโรงงานรอบคันแบบนี้ สวยๆ น่าสนใจเลย ใครสนใจอยู่ต้องไปดูคลิปนี้ต่อให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองทุกๆ คนทุกๆท่านนะฮะ พบกันกับผมนะครับบิวเพชรยนต์นะฮะในช่องบิววีออสมือสองนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับโซน maintenance หรือโซนช่างนั่นเองนะฮะ วันนี้ผมเอารถนะครับมาจอดเรียงถ่ายคลิปนะฮะคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูอัปเดต ให้คุณผู้ชมได้ดูในเรื่องของ Vios และ Yaris ที่น่าสนใจนะฮะที่สำคัญนะครับ รถทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเอามาจอดเรียงและตั้งถ่ายให้คุณผู้ชมดูวันนี้นะครับไฮไลท์มากๆ แต่ละคันเนี่ยมีความเป็นไฮไลท์ในตัว นั่นคือ ในเรื่องของราคานะครับที่ลดราคากันกระหน่ำเลยนะครับสองคือตัวรถเนี่ยอย่างเช่นคันด้านหน้านี้นะฮะสีน้ำตาลตรงนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดหายากมากๆนะครับนี่จะเป็นจำพวกรถหายากรถไมล์น้อยๆ ไมล์หลักหมื่นทุกคันที่สำคัญนะครับทุกคัน warranty ในเรื่องของเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะครับแบตเตอรี่นะฮะเรารับประกันให้นะครับและอีกที่สำคัญ 1 จุดเลยที่สำหรับ รถยนต์มือ 2 ต้องรู้ไว้ต้องมีนะครับนั่นคือเรารับประกันโครงสร้างทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมแท้ 100% อุปกรณ์ part เดิมที่มีมาจากป้ายแดง ผมมีติดตั้งให้ปกติทุกคันเลยนะฮะเรียกว่าเดิมทุกคันเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรียนแจ้งก่อนนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านไหนก็แล้วแต่นะฮะต้องบอกแบบนี้ ซื้อรถเนี่ยซื้อได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยเราจัดกันได้ทุกอาชีพนะฮะแต่ละอาชีพเนี่ยอาจจะเงื่อนไขแตกต่างกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าง่ายๆเลยนะที่แบบว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยอะไรด้วยนะครับก็คือลูกค้าในกลุ่มที่มีประวัติเครดิตที่ดีนะครับอย่างเช่นอาจจะมีผ่อนบัตรเครดิตดีนะครับเกิน 6 เดือนขึ้นไป เกินปีขึ้นไปนะแค่บัตรเครดิตใบเดียวเนี่ยก็ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถได้รับดอกเบี้ยพิเศษแล้วด้วยนะดอกเบี้ยพิเศษนะครับหมดเขตสิ้นเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะครับเริ่มต้นที่ 4 ปี 2.79% เท่านั้นเองนะครับดอกเบี้ยถูกมากเนาะแล้วก็แต่มันมีหมดเขตนะฮะหมดเขตที่ 31 มกราคม ปีนี้เท่านั้นนะครับยังไงก็รบกวนนะฮะสนใจคันไหนเนี่ยแคปหน้าจอมาบอกผมได้เลยนะว่าสนใจคันนี้นะครับกลุ่มลูกค้านะฮะอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะครับไม่ต้องมีเครดิตก็สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้นะฮะกลุ่มพ่อค้าแม่ขายนะครับซื้อได้เหมือนกันนะขายของตลาดนัดเกษตรกรได้หมดเลยอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้เรามีบริการฝากเซ็นถึงที่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะเกริ่นนำมานานแล้วเพื่อให้พี่ๆได้เข้าใจกันนะในเรื่องของกฎเกณฑ์การซื้อรถนะครับก็ขอมีประวัติเครดิตดีไม่ติดแบ็คลิสต์ซื้อได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับตรงนี้ อ่ะเรามาเริ่มกันนะคันแรกเลยนะครับนี่เข้ามาใหม่นะฮะ Yaris Ativ 1.2 Sport ปี 22 นะครับคันนี้ไมล์ 20,000 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนี่เลยนะเดี๋ยวให้ดูตัวรถเนี่ยเป็นโฉมใหม่สุดเลยนะสำหรับตัว Yaris นะครับเป็นตัวที่เปลี่ยนโฉมมาเรียบร้อย All New Yaris Ativ นะครับหน้าตัดๆแบบนี้นะฮะไมล์ 20,000 นะครับ 489,000 บาทรถสดๆน้องๆป้ายแดง 489,000 บาทเท่านั้นนี่ฝั่งนี้นิดหนึ่งนะฮะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าหายากมากปัจจุบันนี้นะครับเป็น Vios นะครับตัวท็อปสุดนะในยุคนั้นนะครับใครขับคันนี้นะผมบอกเลยว่ามีตังค์นะใครขับรุ่นนี้บอกเลยว่ามีตังค์เป็นตัว S นะครับ 1.5 S ปี 2013 นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับกุญแจเป็น smart keyless นะครับเป็นปุ่ม push start ด้วยสำหรับรถปี 2013 ตอนนั้นหรูมากใครขับ Vios โฉมนี้หรูมากๆนะครับนี่ได้เป็นปุ่ม push start แบบนี้ นะฮะณยุคนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ารถที่มีปุ่ม push start นะครับมีแอร์ออโต้เนี่ยโอ้โหมันดูแบบไฮโซมากเลยนะครับวันนี้นะครับเราเปิดขายนะคันนี้ไมล์ 99,000 โลด้วยนะครับราคาลงมาเหลือแค่ 299,000 บาทคุณผู้ชมนะฮะ 299,000 นะครับผ่อนฟรีดาวน์ได้ไหมคันนี้โอ้โหยอดจัดล้นๆนะครับยอดจัดอยู่ประมาณสักเกือบ 400,000 นะฮะสบายสบายนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผ่อนอยู่ rate ประมาณ 5,000 กว่าๆ 6,000 นะครับสำหรับตัว S ตัวโฉมนี้ตัวรถเป็นสีน้ำตาลนะครับเดิมทั้งคันนะตัว S มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 จุดนะครับ คิ้วโครเมียมด้านท้ายนะฝากระโปรงด้านท้ายเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้ นะฮะตัวรถเป็นสีน้ำตาลสวยนะคุณผู้ชมยังไม่ได้ล้างขัดสีเลยเห็นไหมฝุ่นมันจะยังมีฝุ่นอยู่นะครับรถเพิ่งเข้ามาสภาพเดิมๆไม่ได้ปรับแต่งอะไรมาเลยคันนี้เดิมจัดๆนะครับ 299,000 ไมล์ 99,000 โลใครสนใจตัว S ตัวท็อปสุดติดต่อมาได้นะครับทะเบียนนี้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันไหนเนี่ยนะครับเบอร์โทรเนี่ยผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิปแล้วนะครับยกหูโทรศัพท์ขึ้นมานะครับกดเบอร์ 0855366287 นะครับโทรมาได้เลยผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผมเนี่ยเอาไป add ไลน์ได้นะครับเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางไลน์นะฮะหรือว่าขอรูปรถเพิ่มเติมหรืออยากจะให้ผมรีวิวคันนั้นๆเนี่ยให้รับชมแบบส่วนตัวนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับยินดีเลยนะทุกเคสนะครับได้หมดเลยปรึกษาได้นะฮะถัดมาด้านนี้นะฮะ Vios 1.5e นะครับจริงๆเนี่ยสองคันนี้เป็นโฉมเดียวกันนะเขาเรียกว่า Gen 3 ก่อน Minor Change นะครับคันนี้เป็นปี 14 นะฮะ 299,000 เหมือนกันนะครับแต่จะได้ชุดแต่งรอบคันมาใช้งานนะครับคันนี้ป้ายทะเบียนเนี่ยจะถอดล้างทำความสะอาดอยู่นะรอเปลี่ยนป้ายเป็นเพชรยนต์นะครับก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันยังไม่ได้ล้างขัดสีอะไรตัวรถเป็นสีขาวนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องมารอบคันนะฮะสำหรับ Vios 1.5e คันนี้นะเป็นตัวปี 2014 นะครับใครอยากได้ Vios เนี่ยที่แบบว่าออกแนวแต่งนิดนึงนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมเองคันนี้คุ้ม 299,000 ไมล์อยู่ประมาณ 130,000 140,000 ก็ถือว่าไม่เยอะนะไมล์ 130,000 140,000 สำหรับรถปี 14 นะครับผ่านมาแล้วประมาณ10 ปีรถ 10 ปีเฉลี่ยแล้ววิ่งมาประมาณ 13,000 14,000 โลต่อปีนะครับก็ถือว่าโอเค นะไม่ได้แย่อะไรนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงด้วย 299,000 ก็ผ่อนจะเผลอๆจะถูกคันนู้นด้วยนะเพราะว่าปีมันสูงกว่านะครับก็จะอยู่ประมาณ 5,000 6,000 นี่แหละนะครับในเรื่องของเรทผ่อนประมาณนี้ขึ้นอยู่กับเคส ว่าอาชีพอะไรมีเครดิตไหมอะไรอย่างนี้อีกต่างหากทีหนึ่งยังไงเนี่ยติดต่อมาก่อนได้สอบถามก่อนได้เดี๋ยวผมคำนวณค่างวด คร่าวๆให้อีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของใครสนใจคันไหนนี่มาดูคันนี้ต่อเลยดีกว่านะฮะแผงกลางเนี่ยผมบอกเลยว่าเด็ดทุกคันนะครับนี่4คันเรียงไปคันนู้นมีให้ดูอีกคันหนึ่งนะตัวยาริสสีแดงเด็ดเหมือนกันนะครับทีเด็ดเลยนี่ตรงกลางตัวนี้เด็ดสุดนะครับหายากแล้วก็ที่สำคัญไมล์น้อยมากตรงกลางตัวนี้นะครับ Vios 1.5 มิดนะครับปี 19.20 มีเลขไมล์แค่ 13,000 โลคุณผู้ชมทะเบียนนี้เลยจำไว้นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู 9231 นะครับ Vios รุ่นมิดนะเป็นตัวโฉมสุดท้ายแล้วของ Vios นะครับที่ปรับโฉมมาจากตัว E ตัว G ตัว S นะครับจะเปลี่ยนมาเป็นรุ่นตัว Entry Mid แล้วก็ High นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวรองท็อปเทียบเท่ากับรุ่น G นะฮะแต่จะเป็นเบาะหนังที่สำคัญนะคุณผู้ชมมันคุ้มตรงที่ว่าไมล์มัน 13,000 เท่านั้นเองนะครับแต่อดใจรอกันสักครู่ขอมาดูคันนี้ก่อนนะฮะ นี่คันนี้นะครับเป็นสีดำอีกหนึ่งคันแล้วก็ลดราคามาด้วยนะคันนี้นะครับลดราคากระหน่ำเลยนะครับ Vios นะครับสีดำนะฮะไฮไลท์ของคันนี้คือเลขไมล์นะครับเลขไมล์ไม่เยอะนะฮะ Vios 1.5e ปี 17.18 นะครับนี่คันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยจะได้ลดปี.18 ขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่ 2.79% นะฮะเนี่ยคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ ราคาเนี่ยหน้าป้ายเนี่ยตัว E นะครับคันนี้เป็นตัว E มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับทะเบียนตามนี้เลย7กไก่สบฤษีขออภัยสศาลา7134นะครับฟรีดาวได้นะผ่อนอยู่ที่งวดละ 6,300 นะครับฟรีดาวผ่อน 6,300 นะฮะราคาหน้าป้ายเนี่ยนะครับ 379,000 นะครับวันนี้นะฮะเอาไปเลย 359,000 ลดกันไปเลย 20,000 บาทนะครับผ่อนเหลือแค่ 6,300 เท่านั้น Vios รุ่น E 1.5e ไฮไลท์คือเลขไมล์ 94,000 โลเท่านั้นนะครับกับรถปี 17.18 นะครับผ่านมา 5-6 ปีนะคันนี้ไมล์ 90,000 ใช้งานน้อยมากเช่นเดียวกันใครอยากผ่อนไม่แพงเท่าไหร่คันนี้แนะนำนะครับเน้นการใช้งานเนาะเน้นการใช้งานรถเนี่ยออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าตัวฝั่งนี้นะฮะเท่าตัวมิดนะแต่เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานเซ็นเซอร์ด้านหลังมีติดตั้งมาให้แล้ว2จุดนะครับใครซื้อคันนี้ยังไงเนี่ยมันไม่มีกล้องหน้ากล้องหลังใช่ไหมผมแถมให้นะครับ บอกไปตามนี้เลยนี่ไฮไลท์ของมันคือภายในมันเป็นสีเบจนะครับและตัว E เนี่ยปกติเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะฮะคันนี้ทำมาเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เบาะหนังสวยๆแน่นๆแบบนี้เลยภายในเป็นสีเบจนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยข้างนอกเนี่ยมันอาจจะดูสีดำก็จริงแต่พอเข้ามาข้างในเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมมันดูกว้างนะฮะพอเป็นสีเบจเนี่ยมันดูสว่างมันดูกว้างดูสะอาดสะอ้านตานะครับเบาะหนังเนี่ยปกติมันจะเป็นเบาะผ้านะฮะคันนี้เป็นเบาะหนังแล้วมันจะดูแลง่ายนะฮะถ้าเบาะผ้าสีเบจเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมไม่อยากจะคิด นะครับพอเปื้อนเนี่ยโอ้โหยาวเลยนะครับเละเทะหมดเลยถ้าเป็นเบาะผ้าสีเบจนะ วันนี้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเปื้อนนิดเปื้อนหน่อยเอาผ้าชุบน้ำเช็ดก็ออกแล้วสำหรับเบาะหนังสีเบจแบบนี้ดูแลง่ายนะครับออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับเบรกเป็น ABS เรียบร้อยแล้วนะครับ Traction Control มีมาให้เนาะการลื่นการถลายนะครับกระจก มองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะครับเป็นยูรีเทนนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เรียบร้อยเกียร์ CVT 7 speed นะครับแอร์ธรรมดานะฮะเลขไมล์ 94,000 โลเท่านั้นนะให้ดูใบสคบ 379,000 นะผมไม่ขายนะราคานี้ 359,000 บาทเอาไปเลยคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,300 บาทฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ได้นะรุ่น E นะครับเพียงพอกับการใช้งานแน่นอนสมรรถนะเครื่องเนี่ยเทียบเท่ากันนะมันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน2คันนี้รุ่นต่างกันก็จริงแต่มันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับในเรื่องของสมรรถนะเนี่ยค่อนข้างจะ ละม้ายคล้ายคลึงกันนะแตกต่างกันที่ออปชันอย่างเช่นไฟหน้านะครับถ้างั้นย้ายมาดูคันนี้เลยนะคันนี้นะครับผมต้องบอกว่าคลิปนี้ทั้งหมดทั้งมวลคันนี้ไฮไลท์สุดนะฮะให้ดูกันกลางๆคลิปแบบนี้เลยนะไม่ต้องไปรอจนจบคลิปนะครับใครดูมาถึงตอนนี้แล้วผมบอกว่าคันนี้คุ้มมากนะฮะ Vios นะครับ 1.5 มิตรปี 19.20 ใหม่กริปโฉมสุดท้ายของ Vios นะครับไฟหน้าเนี่ยคู่หน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วซ้ายขวาที่แก้มนะครับมีไฟเขาเรียกว่า daytime running light นะครับที่มันจะติดออโต้เวลาเราใส่เกียร์เดินหน้านะปุ๊บไฟคู่นี้นะครับสองฝั่งเนี่ยมันจะติดอัตโนมัติเลยนะครับไฟคู่หน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มี LED ที่เป็นไฟหรี่นะฮะไฟหรี่ด้านบนเนี่ยเป็น LED แบบ Light Guiding ด้วยนะครับนี่คือสเปคของตัว G หรือว่าตัวมิดนะคันนี้เป็นตัวมิดโฉมสุดท้ายของ Vios แล้วนะครับตัวรถเป็นสีดำนะครับราคานะครับแจ้งไปเลย 389,000 บาทเลขไมล์ 13,000 โลคุณผู้ชม 13,000 กับอีก700 โลนะครับป้ายแดงเนี่ย ตอนช่วงประมาณปี 20 เนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะลดราคาเหลือ 699,000 นะแต่ตอนเปิดตัวเนี่ย 725,000 บาทนะครับเปิดตัวปี 19 เนี่ยคันนี้ 725,000 บาทและคันนี้วิ่งมาแค่ไมล์ 13,000 เท่านั้นกับราคาที่เหลือเพียง 389,000 บาทฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินได้นะฮะใครแบบว่า ไม่อยากใช้เงินออกรถนะครับเอาไปเลยได้เลยนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,800 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนเริ่มต้น 6,800 บาทเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวขอหยิบกุญแจ สตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ด้วยคันนี้ไฮไลท์อยากถ่ายให้ดูนะฮะเพราะว่านานๆจะมาทีตัวมิดและไมล์น้อยแบบนี้นะครับยางนะครับคันนี้เป็นปี 23 นะ ยางเนี่ย มันอาจจะเปื้อนนะครับเปื้อนฟงเปื้อนฝุ่นที่เวลาขับมาให้ดูรีวิวนะครับแต่ตัวยางเนี่ยเป็นปี 23 ก้มให้ดูนี่ ยางเป็นปี 23 เรียบร้อยแล้วนะครับยางเป็นปี 2023 นะฮะตัวรถสวยเนียนกริบเลยคันนี้จริงๆผมรีวิวแยกเดี่ยวไปแล้วนะให้ดูไปแล้วลองไปกดดูในช่องได้ผมรีวิวแยกเดี่ยวละเอียดเลยแกะให้ดูเม็ดองเม็ดอาร์อะไรให้ละเอียดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูคร่าวๆกันก่อนไมล์ 13,000 นะครับ Vios รุ่นมิดมีอะไรบ้างก็คือด้านหน้าที่ผมพูดไปนะในเรื่องของไฟหน้าที่เปลี่ยนแปลงมาจากตัว E นะฮะตัว E เป็นฮาโลเจนนะฮะตัว E ฝั่งนู้นเป็นฮาโลเจนคันนี้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วพวงมาลัยนะครับตัว E เนี่ยเป็นยูรีเทนฝั่งนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็น multifunction ด้วยฝั่งนี้เอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับเลขไมล์นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะ นะครับสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยดูเลขไมล์นะครับ 13,400 โลคุณผู้ชม 13,400 โลเท่านั้นสำหรับเลขไมล์นะครับออปชั่นฟังก์ชันเนี่ย แอร์แบ็กคู่หน้าเหมือนกันนะครับแต่มีจอ touch screen มาให้นะฮะมีจอ touch screen มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะแล้วก็แอร์เนี่ยได้เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed เหมือนกันเหมือนกับรุ่น E นะครับแต่หัวเกียร์เนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมมามันจะเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้หุ้มหนังนะครับก้านเกียร์เป็นโครเมียมฐานเกียร์เป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะฮะเป็น CVT แบบขั้นบันไดคันนี้มีกล้องหน้าจากศูนย์มาให้ด้วย นะครับนี่นะฮะกล้องหน้าจากศูนย์นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะพวกโอ้โหเนี่ยนะฮะ พวกพลาสติกต่างๆเนี่ยยังอยู่ปกติเลยนะครับ ตรงนี้มีตำหนินิดหน่อยที่เป็นขุยนะเดี๋ยวจัดการให้ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ เรียกว่าก่อนหน้านี้ตอนเข้ามาเนี่ยมันมีรอยเจิมนะครับอันนี้ช่างน่าจะลบรอยเจิมออกมันก็เลยทำให้เป็นขุยนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะจัดการให้ได้นะครับเรื่องเล็กน้อยนะครับเบาะนะครับของตัวมิดเนี่ยจะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะฮะแบบนี้เบาะหนังสวยๆถ้าเป็นรุ่น G เนี่ยก่อนจะเปลี่ยนชื่อเรียกเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะมันจะเป็นเบาะผ้าเหมือนกับตัว E นะครับตัวมิดเนี่ยจะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วเดินด้าย stitching สีขาวแบบนี้สวยเลยคุณผู้ชม เอี่ยมมากคันนี้ไมล์ 13,000 สภาพน้องๆป้ายแดงเนี่ยผมอยากจะแนะนำคันนี้จริงๆถ้าใครสนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะ Vios รุ่นนี้สวยจริงนะครับดูนะฮะภายในเอี่ยมเลยนะครับเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนผ่อนเริ่มต้นอยู่ 6,800 นะครับผ่อนไม่แพงด้วยราคาไม่แพงนะคุณผู้ชม โฉมเนี้ยนะครับตอนต้นปีที่แล้วนะครับไมล์ขนาดนี้นะผมขายอยู่ 400,000 กว่านะ 419,000 รุ่นมิดอะ ต้นปีที่แล้วนะครับวันนี้ราคา 389,000 ซื้อได้แล้วผ่อนอยู่ 6,800 เองฟรีดาวน์ได้ด้วยคุ้มมากนะครับยังไงสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยทะเบียนตามนี้นะครับ9กไก่ลลิง9231นะฮะก็โทรมานะครับ 085-536-6287 นะครับเรามาดูต่อเลยไม่เสียเวลา ด้านซ้ายมือเรานี่เองนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นไฮไลท์นะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีเลขไมล์แค่ 33,000 โลคุณผู้ชมนะครับตัวนี้นะฮะสีขาวสวยๆคือ Yaris Ativ นะครับ 1.2 E นะครับเป็นตัว E เป็นตัวกลางนะครับเลขไมล์ขออนุญาตแจ้งปีก่อนปีนะครับเป็นปี 17.18 นะครับแต่มีเลขไมล์เพียง 33,000 โลเท่านั้นนะครับเซ็นเซอร์คู่หน้านะครับมีติดตั้งมาให้ด้วยนะสำหรับรุ่น E คันนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED ด้วยนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับ เซ็นเซอร์คู่หน้ามีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเลขไมล์ 33,000 โลฟรีดาวน์ได้ไหมคำถามเพราะบางคนอยากออกรถไม่ใช้เงินอยู่แล้วนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับต้องแจ้งแบบนี้คันที่ผมถ่ายให้ดูทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับคันนี้ 359,000 บาทนะครับฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,300 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงรุ่น E มีอะไรบ้างใครชอบยาริสนะไม่อยากได้ Vios เครื่องใหญ่ไปประหยัดน้ำมันไม่เท่ายาริสมายาริสไมล์ 33,000 มีให้ดูเหมือนกันแต่จริงๆแล้ว Vios เนี่ยทั้ง2รุ่นเนี่ยมันประหยัดอยู่แล้วนะในเรื่องของการประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันนะครับมาดูรอบคันกันก่อนนะครับสำหรับ Yaris a t i v นะฮะ 1.2 E นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 4 จุดเลยคันนี้นะครับเรียกว่า เวลาถอยเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะฮะร้องให้ดังลั่นรถเลยนะเซ็นเซอร์เนี่ยตูตาตูตาเลยนะลั่นรถแน่นอน 4 จุดแบบนี้นะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับมาดูภายในนะครับความสวยความงามของภายในของ Yaris a t i v 1.2e คันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งเลยนะครับฝั่งซ้ายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับฝั่งขวานะฮะ รับสายวางสายได้นะครับจอบลูทูธได้นะฮะ ตัวนี้ยังไม่มีจอนะครับแต่เครื่องเสียงเนี่ยบลูทูธอักได้รับสายวางสายได้นะครับแอร์นะครับได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบข้ามบันไดเหมือนกันนี่สวยๆนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ามีลายกราฟิกครึ่งใบแบบนี้ นะสวยนะคุณผู้ชมไมล์ 33,000เอาให้ดูใบสคบอีกทีนึง นะครับ 359,000 บาทไมล์ 33,000นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไหนๆก็ไหนๆแล้วสตาร์ทให้ดูเลยนะ คันเลขไมล์น้อยๆเนี่ยให้ดูเลขไมล์เลย นะครับจอนะครับหน้าจอเลยไมล์ MID นะฮะตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับบ่งบอกเลขไมล์ 33,772 กิโลเมตรคุณผู้ชมรถปี 17.18 นะครับนี่ตัวเซ็นเซอร์นะเอาไว้ปิดได้นะครับปุ่มนี้เอาไว้ปิดเซ็นเซอร์รอบคันให้มันไม่ดังนะครับ parking sensor มีมาให้กันลื่นกันไถลมีมาให้ปุ่มเปิดไฟตัดหมอกนะฮะครบคันเลยนะครับสำหรับ Vios ขออภัย Yaris Ativ 1.2e คันนี้นะครับไมล์แค่ 30,000 เท่านั้น 33,000 โลเท่านั้นคุณผู้ชมสนใจรีบโทรรีบทักนะครับรถทุกคันเนี่ยผมถ่ายมาให้ดูในไฮไลท์ทุกคันเลยไมล์ 30,000 ไมล์ 10,000 ไมล์ 90,000 นะครับคันนี้ไมล์แสนกว่าแต่รถมันสวยเนาะสีขาวชุดแต่งรอบคันนี่ตัว S ตัวท็อปสุดนะครับไมล์ 90,000 นะครับฝั่งนู้นยาริสไมล์เอี่ยมไมล์ 20,000 นะครับคุ้มเลยคันสุดท้ายที่จะให้ดูนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่หมาดๆยังไม่ได้ปรับสภาพป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์เลยนะครับเพิ่งรับเข้ามานะครับนั่นคือยาริส แฮชแบ็กนะครับคันนี้เป็น 5 ประตู ใครที่ชื่นชอบรถสีแดงนะครับแนะนำคันนี้ตัวรถเป็น 1.2 มิดปี 2020 คุณผู้ชม ราคาตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 โลเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่า 30,000 เท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูรอบคันก่อน สีแดงคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลย Yaris 1.2 มิดนะครับ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนแบบนี้นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์เนี่ยได้ไปรอบคันเลย เป็นชุดแต่งเดิมโรงงานนะ ชุดแต่ง sporty แบบนี้ นะครับ เดิมโรงงานเลยรอบคันนะครับ คันนี้ชุดแต่งสวยมาก เดี๋ยวดูด้านท้าย ด้านท้ายนี่งามเลย เท่มากนะฮะสำหรับ Yaris 1.2 Sport แม็กนะครับ two-tone ปัดเงา นี่แม็ก two-tone ปัดเงาแบบนี้นะครับ ดิสหน้าหลังเป็นดำนะสำหรับรุ่นมิดนะครับ มือเปิดนะครับ ก็มีในเรื่องของ กันรอยมาให้นะที่เป็นลาย Kevlar ตรงนี้นะฮะกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ดูด้านหลังคุณผู้ชม นี่นะครับ ด้านหลังสวยมากนะฮะ เห็นด้านหลังนี่แบบร้องว้าวเลยนะครับ ชุดแต่ง sporty เดิมโรงงานรอบคันนะฮะ ชุดแต่งรอบคันนี้นะ ถ้าเกิดว่าออกจากป้ายแดงรู้สึกจะบวกเพิ่มอีก 8,000 หรือ 12,000 นี่แหละนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เสียตังค์เพิ่มมาสำหรับใครที่ออกป้ายแดงแล้วอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ ก็เป็นชุดแต่ง sporty รอบคันเลยนะครับ ของเดิมแท้ นี่ สวยๆนะท่อหลอก4ท่อด้านหลังเป็นไง นะใครชอบนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,900 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้สวยๆนะฮะ รถสีแดงๆแบบนี้งดงามไปดูในเรื่องของภายในกันนิดนึง ขยับมาพาไปดูภายในสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วย นะขออนุญาตหยิบกุญแจนะครับ เดินกันไปดูสดๆพร้อมกันแบบนี้เลยเนาะ มานะครับภายในมีอะไรบ้างนะครับ แผงประตูนะฮะสวยๆงามๆนะครับ เดิมๆหมดเลยพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งนะคล้ายๆกับตัว E เมื่อกี้นี่แหละนะฮะแต่คันนี้มีจอมาให้ ภายในหอมมากคุณผู้ชม กลิ่นแบบหอม เตกหน้ากลับมาเลยนะครับ นี่นะครับไมล์ 33,800 โลคุณผู้ชม รถปี 20 นะครับ จอ touch screen เดิม Toyota มีมาให้นะฮะก็รองรับในเรื่องของบลูทูธนะครับ ต่อในเรื่องของ ขออนุญาต เบาเพลงนิดนึงนะครับบลูทูธได้นะครับ เชื่อมต่อมือถือได้นะฮะเบาเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยตรงนี้เลยที่ผมกดอยู่นะครับแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ CVT 7 speed เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าอีกหนึ่งเรื่องนะที่น่าสนใจนะรุ่นนี้นะครับ ก็เล่นได้นะจงจอนะครับ กล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยนะฮะเนี่ยบลูทูธได้ ประมาณนี้นะครับ โทรได้ทีลิงก์ได้นะ ภายในสวยๆเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้าเดินด้าย stitching สีฟ้าแบบนี้ สวยๆ งามๆเลยคุณผู้ชม ยาริสสีแดงๆ สดๆ แบบนี้ใครชอบสนใจทักมาได้นะครับ อันนี้เขาก็รถเข้ามาใหม่เนาะเขาก็ถอดปรับสภาพนะครับ เพราะว่าทุกคันเนี่ยผมอธิบายให้ดูแล้วกัน ทุกคันเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเราจะถอดเบาะแบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นโครงสร้างของตัวรถทุกคันนะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับ สีทางมะพร้าวอะไรต่างๆเนี่ยมันเดิมๆหมดเลย นะฮะก็คือเราล้างทำความสะอาดให้รอบคันนะครับ ฝุ่นไม่ไต่ไรไม่ตอมนะฮะเวลา เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของการดูแลนะคุณผู้ชมนะครับเราซื้อมาเราอยากให้ผู้บริโภคได้สิ่งดีๆนะครับเวลาเราซื้อมาเราก็จัดการให้เสร็จนะช่วงลงช่วงล่างล้างขัดสีฉวีวรรณเปลี่ยนถ่ายของเหลวจัดการให้หมดทุกคันนะครับตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ชมนะครับว่าชอบรุ่นไหนคันไหนนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเมื่อกี้ลืมสตาร์ทลืมดับเครื่องด้วยเดี๋ยวค่อยไปดับนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไฮไลท์ทุกคันเลยเด็ดทุกคันเลยเนี่ย Vios ตัวกลางเนี่ยน่าสนใจมากไมล์ 13,000 กับอีก400 โลนะฮะราคา 389,000 ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,800 บาทเท่านั้นเองนะครับฝั่งนี้นะฮะ 6,300 ไมล์ 30,000 นะครับ Vios รุ่น E นะครับเผื่อใครสนใจนะฮะลดราคาจาก 379,000 นะครับเหลือ 359,000 ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,300 เหมือนกันนะครับฝั่งนี้นะฮะตัวท็อปสุดนะครับตัว S 1.5 S หายากปี 13 นะครับ item rare ดิสเบรก4ล้อนะครับมือเปิดเป็น Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วยเป็นปุ่ม push start แล้วด้วยนะครับรุ่นท็อปนะก็ 299,000 ไมล์ 99,000 ถูกเลยใครอยากได้ไมล์เอี่ยมสุดๆเลยก็ Yaris Ativ 1.2 Sport ปี 22 ไมล์ 20,000 นะครับ 489,000 น่าสนใจนะคุณผู้ชมใครสนใจยังไงเนี่ย คันไหนเนี่ยติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดออกได้มีฝากเซ็นถึงที่นะครับไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นแค่อยากได้รถโทรมาได้เลยนะครับขอไม่ติดแบ็คลิสต์แค่นั้นเดี๋ยวผมจัดให้นะฮะถ้าเกิดติดแบ็คลิสต์ได้ไหมขอคนแทนดีกว่านะถ้าเกิดว่าติดแบ็คลิสต์หาพี่หาน้องหาญาตินะครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะฮะมาซื้อแทนกันอย่างเงี้ยได้นะครับจริงๆมันเป็นสิ่งที่แนะนำไม่ดีเนาะแต่ผมก็ขออนุญาตพูดละกันเผื่อใครอยากได้รถต้องการใช้รถจริงๆนะครับมีความจำเป็นต้องใช้รถจริงๆผมก็แนะนำได้นะยังไงติดต่อมาแล้วกันผมหาทางออกให้ได้ทุกอย่างแหละนะครับตรงนี้ทั้งนั้นนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับยาริสทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ฝากช่อง บิววีออสมือ2ไว้ด้วยนะฮะใครสนใจชอบการรีวิวของผมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะแล้วก็อยากได้รถรุ่นไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าในวันนี้คลิปเนี้ยไม่ได้มีให้ดูนะครับยังไงก็ทักไลน์กันมาก่อนได้โทรกันมาสอบถามได้เพราะว่าบางทีเนี่ยรถมันมีหลายร้อยคันนะเพชรยนต์เนี่ย 300-400 คันนะครับด้านนี้จะเป็นเอาตรงเอาติดเยอะแยะมากมายนะผมก็มีหลายคันให้เลือกดูนะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ชอบ Vios หรือยาริสนะครับที่ถ่ายให้ดูนะครับก็ยังมีอีกหลายร้อยคันให้ได้เลือกชมกันนะครับหลายรุ่นยังไงก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ 0855366287 นะฮะบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ยังไงผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ